รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอน 62 ปีของกรมพัฒนาที่ดินยั่งยืนแกร่งกล้าก้าวหน้าเพื่ออนาคตและนวัตกรรมใหม่ๆนะ <laughs> จะบอกให้
ถ้าดินดี
ชีวีมีสุข
ถ้าดินไม่ดี
ชีวีก็เป็นทุกข์นี่
ที่เป็นชาวดิน ดวงใจทวินชาวฟ้า
นี่คือ 62 ปีของกรมพัฒนาที่ดินกรมหนึ่งซึ่งมีความสำคัญสูงสุดของกระทรวง
เกษตรและสหกรณ์
ไม่หยุดอยู่แค่นี้ยังจะไปอีกนานเพื่ออนาคตของ
เกษตรกร
และประเทศ
ไทย
การเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลล้วนมาจากดินขณะที่อาหารของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็ล้วนกำเนิดจากดิน
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน
ดินนำน้ำตามทิบดีได้ใช้เป็นมอตโต้ในการทำงานให้นโยบายการทำการเกษตรแบบทันสมัยกรมพัฒนาที่ดินก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องดินอย่างเดียวนะครับน้ำก็สำคัญเหมือนกันก็ อยากจะให้กรมพัฒนาที่ดินเชื่อมโยงนะครับ น้ำจากชลประทาน
ฉะนั้น 62 ปีของกรมพัฒนาที่ดินจึงมีความหมายยิ่ง
วันนี้แกร่งสุดหรือยัง
ยังไงก็ต้องแกร่งคนละ60อ่อนเปรี้ยเพลียแรงแต่องค์กรนะยิ่งมากยิ่งแกร่งและแรงด้วย
<laughs> ในยุคท่านเนี่ยมันจะยิ่งแกร่งมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องแล้วก็เติมแต่งไปเรื่อยๆ
ดินอดีตดินปัจจุบันและดินในอนาคตต้องมีความหมายและมากคุณค่าต่อมนุษย์โลกยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่จน
วันนี้เราดันดินให้ดีได้อย่างไร
ก็เรา ใช้แนวทางของกรมพัฒนาที่ดินครับก็คือหลักการฟื้นฟูบำรุงดินครับคือผมมองว่าทางการเกษตรนะปัจจุบันเนี่ย ถ้าดินดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีหมดครับ
โดยเฉพาะดินในบ้านเราที่มีการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินมาโดยตลอด
รางวัลตรงนี้มีความหมายแค่ไหน
มีความหมายมากเลยครับเป็นตัวแทนให้กับเกษตรกรจังหวัดตรังและทั่วประเทศที่รักอาชีพเกษตรพัฒนาบ้านเกิดหัวใจหลักๆถ้าดินดี ความอุดมสมบูรณ์ส่งผลผลิตทำให้ผลผลิตดี
หมอดินและเกษตรกรทั่วไทยที่ตั้งใจจริงเราต้องยกย่องและยอมรับในขีดความสามารถของเขาว่าเป็นบุคคลสำคัญ
ตอนนี้นะครับโดยหลักการแล้วนะครับเกษตรกร50รายเนี่ยจะมีหมอดินได้1คนปัจจุบันเนี่ยเรามีหมอดินทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ 17,800 กว่าคนนะครับก็ถือว่าเรายังมีไม่ครบถ้ามีครบยังต้องประมาณเกือบล้านกว่าคน
ฉะนั้นเชื่อแน่ว่าขณะนี้และอนาคตภายภาคหน้าดินไทยจะต้องถูกพัฒนาการใช้ประโยชน์ให้ได้มากไปกว่านี้
อยากพบแก้วตา แม่เทพธิดาพื้นดินน้องบ้านนาควันตาของถิ่น
นี่คืออีกหนึ่งต้นแบบ
เรามาเป็นหมอดินแล้วต้องรู้ดินของเราก่อนตรวจดินจากพด1เติมธาตุอาหารจุลินทรีย์ต่างๆลงไปในดินแล้วปลูกปอเทืองจะไม่เอาเคมีเข้ามาเลยปลูกถั่วเขียวช่วยอีกเอาพืชฤดูแล้งพวกนี้เข้ามาช่วยแล้วเราทำข้าวเพียงครั้งเดียวเมื่อเราพัฒนาจากการทำข้าวครั้งเดียวดินเราดีเราไม่เผาฟาง
นี่คือความงามความสวยและความแข็งแกร่งของกรม
พัฒนาที่ดิน
ไม่ใช่แกร่งและแข็งอย่างเดียวยังสวยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าดินมีคุณค่ามากกว่าคำว่าพระแม่ธรณีเพราะทุกชีวิตชีวีล้วนกำเนิดมาจากดินครับ
ขอให้กรมพัฒนาที่ดินจง
เจริญ
จง
เจริญ
พี่น้องประชาชนมีกินมีอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เกษตรจะดีน้องพี่ทราบไหม ดินเป็นปัจจัยที่เราต้องรู้กันนะ ดินเค็มดินเปรี้ยวแร่ธาตุมีน้อยบางตาสร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีทุกคนมีดินเป็นเพื่อนตั้งแต่เกิดกระทั่งถึงวันสิ้นลับดับลงฉะนั้นจงจำไว้ว่าดินดีชีวิตดีถ้าดินเสื่อมชีวิตจะสมบูรณ์ได้อย่างไรนี่คือ 62 ปีของกรมพัฒนาที่ดินนะ <laughs> จะบอกให้
สร้างดินให้เต็มคุณค่าเกษตรพัฒนาเพราะดินเราดี โอ้โอ้